เวลาก่อนจะตายถ้ากำลังจิตเศร้าหมองมีกำลังใจกังวลอยู่กับบาปตายแล้วก็ต้องตกนรกด้วความจริงที่บางท่านคิดว่าการตายแล้วไม่เกิดหรือว่าตายแล้วมีสภาพศูนย์ยังไงก็ตามเถะะด้วยความพระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่าคนเราตายแล้วต้องมีการเกิด แต่การเกิดนั้นจะเกิดเป็นมนุษย์หรือเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัติสันก็ถือว่าเกิดทั้งหมดถ้าส่วนดีก็ไปเกิดเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างถ้าดีถึงที่สุดก็ไปเกิดเป็นพระอรหันต์เข้านิพพานไปเปงนันว่าอาตมาเองก็ขอยืนยันตามที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าการตายแล้วเกิดตนมีจริงซึ่งบรรดาท่านพุทธบริษัทสนชายหญิงส่วนใหญ่เวลานี้ก็ปฏิบัติในหลักสูตรของวิชาสามบ้างในหลักสูตรข้อปัญญาหกบ้างสามารถลึกชาติได้การลึกชาติได้บบก่อนก่อนจะเกิดเราเคยเกิดเป็นอะไรมาบ้างตายไปอะไรมาบ้างอย่างนี้ทราบกันอยู่แล้ว ก็ไปอันว่ายืนยันตามคําสั่งสองนขององค์สมเด็จพระบพิีแก้วได้ว่าการตายและต้องเกิดจริงการที่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือไม่นั้นก็เป็นเรื่องขออบุญและบาปการกลับมาเกิดเป็นมนุษย์นี่ก็ไม่แน่นักว่ามาจากบุญฝ่ายเดียวส่วนใหญ่การเกิดกลับมาเป็นกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็นํามาทั้งเศษบุญและเศษบาป เศษบุญเป็นปัจจัยให้ทุกคนมีความสุขตามสมควรกระบุญนั้นแต่เศษของบาปเข้ามาครอบงำจิตเมื่อไรทุกคนที่รับผลนั้นก็จะมีแต่ความทุกข์ความเร้าร้อนถ้าหากว่าเราคิดว่าตายแล้วไม่เกิดจิตจะมีความประมาทพลาดจากความเป็นจริงถ้าคิดอย่างนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิง ก็จะมีความประมาทในชีวิตคิดว่าเกิดมาแล้วตายก็สูญเมื่อมันจะศูนย์ไปจากโลกนี้ไม่มีการเกิดต่อไปการกระทําความดีหรือการกระทําความชั่วใดๆย่อมมีผลเฉพาะในชาติปัจจุบันเท่านั้นเพราะชาติข้างหน้าไม่มีถ้าคนที่มีกำลังใจดีก็จะสั่งสมนความดีเพื่อความสุขของตน คนที่มีจิตหยาบบาปโอโศนก็ครอบงำก็อย่าทำแต่ความชั่วสร้างความเร่าร้อนให้แก่ตัวและบคุคคลอื่นถ้าตายแล้วบังเอิญที่ต้องเกิดจริงๆความจริงอาตมาใช้คำว่าบาังเอิญเฉพาะบคุคคลที่คิดว่าตายแล้วสูนสำหรับอาตมาเองจริงๆขอยืนยันว่าตายแล้วเกิดแน่การระลึกชาติเราสอนกันได้ ถ้ามีญาติโยมพุทธบริษัททําได้นับแสนถ้าเราไม่มีการเกิดเราจะรู้ชาติดั้นด้นที่แล้วมาได้ยังไงร,รวมความมาขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าการเกิดต่อไปมีจริงใครท่านว่าจะว่าไม่มีก็ช่างทนเถอนเรื่องความเห็นอย่าอย่าไปถือว่าเป็นเรื่องผิดเรื่องถูกของใครก็ของมัน อาตมาบวชมาตามหลักสูตรในพระไตรปิฎกซึ่งบรรดาพระทั้งหลายยอมรับว่าเป็นถ้อยคำที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนและก็ปฏิบัติตามพระไตรปิฎกก็มีผลตามนั้นจึงหมดสงสัยในเมื่อเรามาพูดกันเรื่องเกิดพอสมควรเวลามันหมดไปเกือบจะ5นาทีต้องขอภัยบรรดาแท่นพุทธบริษัทในเรื่องนี้ เมื่อเกิดแล้วตายแล้วจะต้องไปนรกบ้างไปสวรรค์บ้างคือไปสู่แดงของความสุขบ้างแดงของความทุกข์บ้างก็ทุกคนก็ไม่มีใครอยากจะพบกับแดงของความทุกข์ต้องการอย่างเดียวคือต้องการพบกับแดงของความสุขเราจะทำยังไงกันข้อนี้เขามรดา่ันพุทธบริษัททุกท่าน ที่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าฟังคําแนะนําของพระเจ้าสักหน่อยหนึ่งและลองไปปฏิบัติตาม <c oughs> ถ้าทุกท่านที่ฟังแล้วนําไปปฏิบัติตามได้จริงอา <c oughs> ตมาก็ขอยืนยันว่าการเกิดต่อไปข้างหน้าของท่านจะมีกี่ครั้งก็ตามกี่ชาติก็ตาม ขอหยืนยันว่าทุกท่านจะไม่พบกัอาบอาบยมทั้งสี่คือการเกิดเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรกก็ดีเป็นอสุรกายก็ดีเป็นสัตว์สัฉขนก็ดีจะไม่มีกระทันทุกชาติที่เกิดต่อไปและการเกิดขบรนดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายก็จะจำกัดการเกิดเอาเฉพาะการปฏิบัติอย่างหยับจับ <c oughs> ท่านนั้นหลายถ้าจะมีการเกิดจริงถ้ากำลังใจของท่านยอ่อหย่อนปฏิบัติได้ได้แต่ว่าไม่เคร่งเครียดนักคือปฏิบัติได้ไม่ละเอียดนักพอทำกันได้เรียกว่าประเภทเช้าชามเย็นชามแต่ก็สามารถส่งความดีไว้ได้อย่างนี้แต่ว่าท่านจะเกิดใหม่ ก็เกิดเป็นเทวดาหรือพรมเจ็ดชาติและกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเจดชาติตามหลักวิชาหลังจากนั้นก็เป็นพระอรหันต์เข้านิพพานถ้ามีกำลังใจอย่างกลางคือไม่เก่งเกินไปไม่เก่งข้นถึงที่สุดแล้วก็ไม่ลาถึงที่สุด <c oughs> คือล่าประเภททาได้แต่ทาได้อย่างเชื่องช้ากําลังใจอ่อนๆไม่ถึงอย่างนั้นมีกําลังใจก,กลางๆที่เรียกว่ามีบารมีอย่างกลางอย่างนี้ถ้าจะเกิดเป็นทิวดาหรือผมสามชาติจะเกิดเป็นมนุษย์อีกสามชาติเท่านี้ก็เป็นพระอรหันต์เข้านิพพานถ้ามีกําลังใจเข้มแข็ง ทำได้แบบละเอียดจริงๆอารมณ์สุข,ขุมทรงตัวได้อย่างดี <c oughs> ถ้ากำลังใจประเภทนี้เราทำได้จะเกิดเป็นเทวดาหรือผมอีกชาติเดียวเท่านั้นกลับลงมาเกิดเป็นมนุษย์หนึ่งชาติเป็นพระอรหันต์ข้าวนิพพานหลักสูตรนี้มีในพระไตรปิฎกที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ให้ทุกคนให้ตัดสังโยชน์สังโยชน์นี่ถ้าตัดได้สามจะเป็นบาโสดาบันเดสกิทาคามีเพียงแค่เป็นบาโสดาบันอย่างหยาบที่เรียกว่าสัตตะคตรงต้องเกิดอีกเจ็ชาติเพียงเท่านี้บรรดาท่านพูบริษัทอาบายภูมิทั้งสี่กับเราก็ไม่พบหน้ากันแล้วเพร,รามขอบลาเวลาบายภูมิได้ ดังสังโยชน์ทั้งสิบราการนี้มีอะไรบ้างข้อที่หนึ่งสก,กายติถิสองวิจิกิจฉาสามศิทธปตะปรามาตสามข้อนี้ที่อาตมาจะชวนญาติโยมพุทธบริษัทปฏิบัติกันถ้าตัดสามข้อนี้ได้อย่างหยาบก็สามารถหลีกนรกได้แน่นอนไม่พบหน้ากันแล้ว ข้อที่หนึ่งที่เรียกว่าสก,กายติฐิซึ่งมีความเห็นว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นข้อเราหร่เรามีในร่างกายร่างกายมีในเราอย่างนี้เป็นต้นหรือว่ามีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มีสภาพไม่ตายมันจะทรงอยู่ตลอดกาลตลอดสมัย <c oughs> ไม่เสื่อมไม่ตายไปจากโลกนี้ หรือว่ามีความเห็นว่าร่างกายนี้นอกจากจะไม่ตายแล้วมันก็มีแต่ความสะอาดนี่ว่ามีความสะอาดน่ารักน่าชมน่านิยมทุกอย่างไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งไปของโสโครกแล้วก็มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราความรู้สึกในสก,กายยทิฐิ อาตมามาตั้งไว้จนสามระดับก็เพราะอารมณ์อย่างนี้มีความรู้สึกไม่เสมอกันถ้าอารมณ์ขั้นบาโสดาบันหรือสกิทาคามีจะมีความรู้สึกเป็นเพียงว่าร่างกายนี้ต้องตายถ้าอารมณ์ของพระอนาคามีจะมีความรู้สึกว่าร่างตากายนี้นอกจากจะตายแล้วมีสภาพเสื่อมไม่เที่ยงเป็นทุกข์ น่าสลายตัวในที่สุดร่างกายของคนก็ดีของสักด์ก็ดีวัตถุธาตุใดๆก็ดีไม่มีคำว่าสะอาดไม่แตความคำว่าสกปรกน่าเกลียดหน้าชังอย่างยิ่งมีความรังเกยียจในการที่จะมีร่างกายต่อไปอีก <c oughs> อันนี้แปรอารมณ์ของพระอ,อนาคามีถ้าเป็นอารมณ์ของพระอรหรันต จะมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราฉะนั้นยังขอชวชนบรรดาท่านพุทธบริษัทเอาขอปฏิบัติแค่เบื้องตน้นยึดอารมณ์ของบะโสดาบันเข้าไว้เราจะเป็นบะโสดาบันนสกิทาคาม,มีหรือไม่นั้นไม่สำคัญ อย่าคำนึงถึงว่าเราจะต้องเป็นระโสดาบันบ้างเป็นสกิทาคามีบ้างถ้ามีความรู้สึกอย่างนั้นความระมาทจะเกิดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทคิดว่าเราดีแล้วถ้าบังเอิญเราไม่ได้เป็นจริงๆถ้าพลาดพลั้งตายลงไปอาจจะไปอาบายภูุมได้ฉะนั้นการปฏิบัติจริงๆให้ต้องการแต่ผล อย่าคิดว่าตนเป็นอย่างนั้นคิดว่าตนเป็นอย่างนี้จะกลายเป็นคนมีมานะทิฏฐิซึ่งเป็นกิเลสหยาบทำปัญญาให้ถอยหลังตรงความว่าสังโยชน์ิการก็คือหนึ่งสก,กายยทิฏฐิมีความรู้สึกว่าร่างกายนี่มันจะไม่ตายร่างกายสะอาด ร่างกายเป็นเราเป็นพวกเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราวิจิกิจฉามีความสงสัยในพระพุทธเจา้าในพระธรรมคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าสงสัยความดีของพระอริยสงฆ์ไม่ตกลงว่าเราจะยอมรับนับถือหรือไม่ศีลปตปรามาตไม่ตั้งใจรักษาศีลอย่างจริงจัง นักษาศิลประเภทศิลโหวเต่าคือผกเข้าผกออกประเดี๋ยวก็ทรงตัวบ้างประเดี๋ยวก็ไม่ทรงตัวบ้างสันย่อข้อที่สกามฉันทะมีความหลงไหลใฝ่ฝันในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศท,ที่เรียกว่าติดหลงไหลใฝ่ฝันอยู่ในกามารมสัโย่ข้อที่หปฏิฆะ มีอารมข้องใจไม่พอใจคือมีความโกรธความไม่พอใจอยู่เป็นปกติยังเหลืออยู่สัญญอข้อที่7ขอโทษขอโทษข้อที่6รูปราคะมีความลหลงไหลใฝ่ฝันในรูปในรูปที่เป็นวัตถุือรูปฌานข้อข้อที่7 สงสัยฝ่ายฝันในรปูปคือสิ่งที่ไม่มีรปูปหรืออร,ปรูปฌานว่าดีเลิศประเสริฐแล้วข้อที่8มานะยังมีการถือตัวถือตนว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเลวกว่าเขาอุเทจะข้อที่9อุเทจะยังมีอารมณ์ฟุ้งซ่านไม่มั่นใจในตัวเองว่าเราจะไปนิพพานดีหรือไม่ไปนิพพานดี ไปได้แน่หรือไม่ไปได้แน่เอาแน่นอนใจจะจิตใจขายความเข้มแข็งข้อที่สิบอวิชชาอวิชชานี่ยังมีความลหลงไหลใฝ่ฝันในมนุษ์สโลกเทวโลกสัพรมโลกยังเห็นว่ามนุษย์พรุสโลกเทวโลกพมโลกเป็นของดีต้องการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ รวมความสัญยโยตั้งสิบรายการนี้เป็นเครื่องดึงเราให้เวียนว่ายได้เกิดตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตายไม่ใช่เกิดจากมนุษย์ตายเป็นมนุษย์ตายจากมนุษย์เกิดเป็นมนุษย์ไม่ใช่อย่างนั้นตายจากมนุษย์แล้วอาจจะเป็นสัตว์นรกก็ได้ปรตก็ได้สุรกายก็ได้สัต์ติชัยก็ได้เป็นเทวดาหรือพรมก็ได้เป็นอะไรก็ได้สุดแล้วแต่ความดีทั้งความชั่วถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัท รืบบรนดาเพื่อนพิสุสมัเนรสามารถตัดสังโยช์ได้ถึงสิบแาการพระพุทธเจ้าทรงเรียกกว่าพระอรหันต์เป็นผู้ตัดกิเลสเป็นสมุทเฉตรอรหันกรวมความว่าเราจะไม่พบกับคําว่าการเวียนว่ายการเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตแป็นสริกายเป็นสัตดรัานการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาและผมไม่มีอีกแล้ว ไปอยู่นิพพานแห่งเดียวมีแต่ได้ปมีแต่ความสุขสําราญไม่มีความทุกข์เป็นที่ปรรวมความว่าวันนี้หรือวันต่อไปก็ยังไม่ชวนบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทและเพื่อนบิณฑบาสมณนเป็นพระนาคามีหรือเป็นพระอรหรันต์ก็ยังไม่ชวนทุกท่านเป็นบระโสดาบาันสิกธาคามี จะชวนแต่เพียงว่าเรามาเอากันอย่างนี้ดีกว่าในเมื่อพระโสดาบันก็ดีพระสีธาคามีก็ดีท่านสามารถหลีกนรกได้เด็ดขาดถึงยังไงก็ตามท่านไม่มีโอกาสลงนรกได้อีกนรกก็ไม่เกิดเป็นเปรก็ไม่เกิดอสุรกายก็ไม่เกิดเป็นสัตรีฉันก็ไม่เกิด จะมีแดนที่ไปที่มาระหว่างเทวโลกกับมนุษยโลกเท่านั้นเป็นอันว่าตัดอบบยภูมิได้เด็ขดขาดเราต้องการกันแค่นี้ก่อนทางนี้เพราะอะไรพระบรดาญาโยงพุทธบริษัทคนดีเพื่อนิิสุสมเนรงก็ดีนนดอาตมาเองก็ตามสำหรับอาตมาจริงๆมีความรู้สึกว่าเวลานี้เป็นเด็กอ่อน ยังเป็นเด็กอ่อนอยู่ยังไม่กล้าต่อสู้อารมณ์ที่เข้าไปถึงความเป็นพระอรหันต์เราเป็นเด็กเล็กมีกำลังน้อยๆยกของเบาๆก่อนอันดับแรกลองยกสัญญชนทางสามรายการออกจากใจก็คิดว่ายังไงยังไงเราก็ไม่ไปนรกกันก่อนไม่เป็นเปรตไม่เป็นสุรกายไม่เป็นสติฉานกันก่อนดีกว่า เอาอยัางไงกันดีตั้งต้นกัะจุดนี้ธรรดาแทนพุทธบริษัทผู้ปฏิบัติเพื่อกรมฐา,านการปฏิบัติเพื่อกรมฐานในหลักสูตรก็วิชาสาก็ดีอภิญญาก็ดีไปสมิทายานก็ดีหากว่าท่านได้สองในวิชาสาห้าในปวิญ,ญาหกหรือสม,มาบัติ8แต่ว่าท่านไม่สาม,มารถจะตัดสังโยช์สามรายการให้พ้นจากใจได้ ท่านก็ยังเป็นเหยื่อองอบายภูมิีนรกเป็นต้นเราก็มาลองดูมันยากนักไหมย,ยากหรือไม่ยากมาลองพิจรารณากันดูหนึ่งสกายติธิเอาตัวนี้ขึ้นมาตั้งก่อนอารมณ์ขั้นต้นเขาว่าโสดาบันกนสิกทาคามีท่านมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตาย พระบรรดาเพื่อนบิทธษ์สมเณรก็ดีญาติโยมพุทธบริษัทก็ดีมีความรู้สึกเหมือนพระโสดาบาันสิธาคามีไหมท่านมีความรู้สึกว่าตัวท่านเองท่านจะตายไหมแต่ก็บางทีหลายๆท่านอาจจะลืมคิดว่าเราจะต้องตายเป็นปีๆก็ได้ บางทีเกิดไปสิบปี20ปีลืมนึกถึงว่าชีวิตมันจะต้องตายอันนี้เป็นของธรรมดาของพวกเราญาติโยมก็เหมือนกันเพื่อนบิณฑษ์สมณรก็เหมือนกันอาตมาก็เช่นเดียวกันเราก็พวกขี้หลงขี้ลืม,มนี่กันตอนเดียวนี้ไปแล้วมาตั้งต้นกันใหม่ดีไหมว่าตอนนี้ไปก่อนจะหลับเราจะคิดไปว่าหลับคราวนี้จะได้ตื่นเห็นระ้าทิตศ วันใหม่หรือไม่ก็ไม่ทราบแล้วอาจจะต้องตายระหว่างการหลับหรือก่อนสว่างก็ได้พอสว่างแล้วตื่นขึ้นมาก็มีความรู้สึกว่าเราจะเห็นได้เห็นเวลากลางคืนข้งวันคือคืนวันนี้หรือไม่ก็ไม่ทราบพ,พอชีวิตในช่วง12ชั่วโมงของกลางวันเร็อาจจะตายก่อนก็ได้ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตัด ว่า,าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงเรื่องความตายาที่บรรดาท่านพุทธบริษ,ษัทจงอย่าคิดว่าคนคิดถึงความตายที่ต้องงอมืองอเท้าไม่ทำมาหากินไม่สั่งสนความดีอันนั้นผิดองค์สมเด็จพระธรรมสามมิสทรงแนะนำว่าคนที่นึกถึงความตายเนี่ย เขาเป็นคนที่มีความแกล้กลาประกอบกิจการงานทุกอย่างตามหน้าที่ครบถ้วนเขาไม่แน่ใจว่าจะตายเมื่อไรสมมติว่าท่านมีสามีหรือภัญญาเรามีบุตรทิดาอยู่ด้วยมีคนคนที่ต้องอุปถัมภ์ ถ้าเราประมาณตัชีวิตคิดว่าแก่สัก60ปีถ้าเจ็ปี80ปีถ้าร้อยส0งร้ปีจะต้องตายเราก็จะไม่สั่งสมสวไว้ไว้ทรัพย์สินไว้เพื่อลูกหลานยังคิดว่าีนานเราจะตายไม่เป็นไรในวางนี้ทำกินพอกินไปวันวันหนึ่งก็ได้ถ้าบังเอิญมันปุ๊บปั๊บตายไปก่อนละ่ะลกูกหลานไม่ลำบากหรือเราเองก็ลำบาก เรามีทรัพย์น้อยพอจะตายขึ้นมาจริงๆจิตก็มีความกังวลทั้งลูกัึงหลานตัวจิตกังวลนี่ละบรรดาแต่พุทธบริษัทจะทําให้เราต้องลงอบายภยาิหากว่าเราไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอแล้วก็หาทางรวบรัดสิ่งใดที่จะสร้างทรัพย์สมบัติได้เกิดขึ้น สำหรับทำทุนทำร้อนไม่เพื่อเราอย่างยามป่วยที่ยามแก่ในเวลาที่แม่นตายไปแล้วลูกหลายไม่ลำไม่ลำบากในการจัดการศพในการไปอยู่ในเบื้องหน้าแล้วก็หาทรัพย์สมบัติมาตาังก,กำลังที่จะหาได้หาจนเต็มความสามารถด้วยความไม่ประมาทในชีวิตอย่างนี้ถ้าบังเอิญมันยังไม่ตาย ทรัพย์สินที่เราหาได้ก็จะสร้างความสุขให้เกิดขึ้นกับเราในปัจจุบันในเมื่อว่าเราคิดว่าเราจะตายแล้วรู้ว่าตายแล้วถ้าทําความชั่วจิตชั่วเราต้องไปอบายภูมิมีการเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นต้นเราก็จะละจากความชั่วนั้นตั้งหน้าตั้งตาทําดีพูดดีคิดดีคนที่ทําดีพูดดีและคิดดี คนประเภทนี้เป็นที่รักของคนทุกคนในโลกไม่มีคนเลวที่ไหนที่เห็นว่าคนพูดดีทำดีคิดดีเป็นคนที่น่าเกลียดที่ต้องการประกาศเป็นศัตรูถ้าคนที่มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์บรรดาเต็มพุทธบริษัทใครก,ก็รักคนทำดีคนพูดดีและคนคิดดี เพื่อการทำดีเป็นการกระทำที่ไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นให้มีความทุกข์คนก็ดีสัตว์ก็ดีไม่มีความทุกข์เพราะการกระทำของเราพู้คนพการพูดดีคนก็ดีสัตว์ก็ดีในโลกจะไม่เกิดความลำบากเดือดร้อนจากคำพูดของเราคนที่คิดดีคนและสัตว์ในโลกจะไม่เกิดความลำบากยากแค้นเมื่นตรายเพราะความคิดของเรา เราเองก็มีแต่ความสดชื่นคนอื่นเห็นเข้าก็มีการชื่นเจียวชื่นอ,อกชื่นใจอยากคบหาสมาคมไปที่ไหนก็มีแต่มิตรเป็นที่รักถ้าอย่างนี้บรรดาแท่พุทธบริษัทคนที่คิดว่าจะต้องตายแล้วเกรงว่าจะไปอบายภูมิต่างคนต่างทำดีต่างคนต่างพูดดีต่างคน,ต,งต,งคนต่างคิดดี อย่างนี้เจอะหน้ากันก็มีแต่ความเป็นมิตรไม่มีใครคิดเป็นศัตรูต่อกันพูดก็พูดราจาที่เป็นศิรักษิงกันแลกกันการกระทําก็ทําไม่ไม่ขัดใจกันไม่ขัดขวางไม่มีการแกลงแกล้งกันช่วยเหลือกันความคิดก็ไม่หม,มกมุ่นไปในอารมณ์ที่เศร้าหมองอย่างนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทเลือเพื่อนเพื่อนิอนสูทธสมณเีเห็นด้วยไหม ว่าก่อนจะตายและไม่ทันจะตายเราก็มีความสุขแล้วความสุขเจิดจืหนึ่งจากหนึ่งการเห็นหน้าเรายิ้มแย้มแจ่มใสเข้าหากันทุกคนก็มีแต่วความสดชื่นถ้ามีการขัดข้องในทรัพย์สินและสิ่งของต่างต่างต่างคนต่างยื่นโยนซึ่งกันและกันสงเคราเสืซึ่งกันและกันอย่างนี้ความทุกข์ยากมันก็ไม่มี กำลังใจก็ดีมีได้คิดทังความเป็นมิตรเสืสงอะไรกันอย่างนี้แตบรรดาท่านพระภิกษุสมณีทั้งหลายและญาโยมพุทธบริษัทคนคนคิดว่าเราจะต้องตายในเมื่อว่าคิดว่าจะต้องตายแล้วเราก็ตั้งใจว่าการตายของเราคนนี้จะเกิดจะตายเมื่อไรก็ตามที จะตายระยะไหนก็ตามคิดว่าพร้อมจะต,ตายวันนี้ไว้เสมอเราก็ทําดีทุกจุดความเดียนดัดแรกบรรดาแต่พุทธบริษัทจะทําอะไรดีจะทําอะไรเป็นจุดแรกด,รด,รกดีก็ขอยืนยันยึดเอาสัชน์ข้อที่สองที่เราเรียกว่าวิจิกิจฉา ทำลายวิจิกิจชาให้พ้นจากกำลังใจของเราคำว่าวิจิกิจชานี่แปลว่าสงสัยคือสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าสงสัยในความดีของพระธรรมคสอนสอนของพระพุทธเจ้าสงสัยในความดีของพระอริยสงฆ์มีพระอรหันต์เป็นต้นสงสัยว่าพระพุทธเจ้ามีจริงและไม่จริง ถ้ามีจริงๆพระพุทธเจ้านั่นดีไหมคําสอนของพระองค์ดีจริงๆหรือเปล่านี่สงสัยสงสัยคําสอนนี่สงสัยพระธรรมเลยแล้วสงสัยว่าพระอริยสง์ในพระพุทธศาสนานี่มีหรือไม่มีนนัๆเข้าก็เลยคิดว่าไม่มีตัวสงสัยพระพุทธเจ้าจริง,รงๆก็ไม่มี พระไตรปิฎกที่มีอยู่อ่านกันอยู่ก็เป็นวระไตรปิฎกโกหกหมดเทศใครเขียนขึ้นมาก็ไม่รู้ก็เขียนแบบโกหกโกหกขึ้นมาโลกนั้นมีโลกนี้มีระลึกชาติได้ไม่ได้อิจิปาฐะคาไปเลยสงสัยพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาที่ก็บอกว่าพระสงฆ์พระสงฆ์เป็นพระสงฆ์จริงๆหรือว่าเป็นตัวเบียดเบียนประชาชน ทำให้สังคมมีความทุกข์มีความเล้าโนเพราะพระเบญญาทำอะไรได้แต่บินาบาัดแล้วก็กินกินแล้วก็นอนนอนก็บินาบัิแล้วก็บอกบอกุญบอกบุญบ้างเรียร้รกันบ้างจีปาถะมีแต่พูดไปพูดมาแล้วก็พูดไปไม่เห็นมีอะไรให้เกิดประโยชน์ไม่สงสัยเลยไม่เชื่อสเสลยเลักษณะอย่างนี้เป็นสัญญาณข้อที่สอง ที่ทำให้ทุกคนเราต้องลงอบายภูมิขอยืนยันว่าถ้ามีอารมณ์อย่างนี้ต้องลงอบายภูมิเป็นสัตว์รกเป็นเปรตประสุรกายเป็นสติฉันแน่นอนถ้าถามว่าคนที่ก็มีความรู้สึกอย่างนี้แล้วไม่ไปนรกมีไหมเขต้องตอบว่าไม่มีเว้นไว้แต่ว่าจะมีเวลาส่วนใดส่วนหนึ่งแม้แต่เป็นเวลาน้อย มีความเชื่อมีความเริ่มใสเข้ามาเพียงเล็กน้อยตายปุ๊บปั๊บในขณะนั้นอาศัยจิตจิตมีความเริ่มใสในพระพุทธเจ้าเป็นต้นและก็ไปสวรรค์ชั่วคราวใช้เวลาไม่นานก็ลงปมลมนรกไปอรบ,บันดาท่านพุทธบษัตย์นั่นไหลยสำหรับเบื้องต้นวันนี้<ๆ>ก็พูดกันมากไปกว่านี้ไม่ได้เวลาก็หมดแล้ว เพื่อหมายบอกเวลาเข้าจุดเส้นดำพอดีชี้บอกบทเวลา30นาทีแล้วใจอาตมาก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีแด่บรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟงังทุกท่านสวัสดี